กินไวๆเมื่อยแล้วนะ กุ๊กกุ๊กกู้กุ๊กกุ๊กกู้ วันนี้เพื่อนไปไหนไม่มากินเนี่ยฮะ มากินตัวเดียว กินสบายเลยไม่มีใครแย่ง สบายเลยวันนี้นี่ กินแบบสบายไม่ต้องกลัว ขยับขยับหน่อยขยับหน่อยอะ นั่นเพื่อนมาแล้ว นู่นมาแล้วมาแล้วมา กุ๊กกุ๊กกู้กุ๊กกุ๊กกู้มา มามา เด้อ แน่แน่นตีกันอีกนั่นไปแล้ว เดี๋ยว